นายพรชัยธีระเวชนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคเปิดเผยว่าสสคได้ติดตามและประเมินผลกระทบการดำเนินนโยบายระหว่างประเทศหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สองอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ มุ่งเน้นนโยบาย America First เพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและการเมืองของสหรัฐ มีนโยบายหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านการค้าประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากจีนสูงสุดร้อยละหกสิบ สอง ด้านเศรษฐกิจลดภาษีนิติบุคคลเหลือร้อยละสิบห้าสำหรับบริษัทที่ผลิตในสหรัฐเป็นนโยบายที่ต้องการให้เกิดการลงทุนย้ายกลับสู่ถิ่นฐาน สาม ด้านพลังงานส่งเสริมพลังงานฟอสซิลขยายการขุดเจาะน้ำมันและถ่านหิน สี่ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยกเลิกการลงทุนในพลังงานสีเขียว ห้า ต่อต้านผู้อพยพเพิ่มข้อจำกัดด้านการเข้าเมืองเพื่อส่งเสริมอาชีพชาวอเมริกันทั้งนี้นะคะ สสค ประเมินว่านโยบายดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในหลายด้านประกอบด้วย หนึ่ง การค้าการส่งออกไทยไปสหรัฐอาจลดลงนอกจากนี้การกีดกันจีนทำให้เศรษฐกิจจีนชะลอตัวส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและการส่งออกของไทย สอง การลงทุนโดยตรงหรือ เอฟ ดี ไอ จากสหรัฐลดลงเนื่องจากนโยบายสนับสนุนการผลิตในประเทศการย้ายฐานการผลิตกับสหรัฐซึ่งจะเป็นการเพิ่มต้นทุนวัตถุดิบสำหรับไทย สาม มาตรการการเงินซึ่งมีแนวโน้มว่าอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอาจเพิ่มขึ้นทำให้ทุนไหลออกจากไทยค่าเงินบาทอ่อนค่าลงส่งผลต่อการนำเข้า สี่ ตลาดทุนและสินค้าโภคภัณฑ์ราคาน้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์อาจเพิ่มขึ้นทำให้เงินเฟ้อในไทยสูงขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะมองว่ายังมีโอกาสของเศรษฐกิจไทยในช่วงเวลาดังกล่าวอาทิการดึงดูดการลงทุนที่ต้องการย้ายฐานผลิตเพื่อหลบกำแพงภาษีที่สูงขึ้นซึ่งไทยรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสูงเช่นอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์และยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ อี วี นะคะรวมทั้งสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนเพื่อตอบสนองตลาดโลกนอกจากนี้ยังมีโอกาสในการส่งออกสินค้าเกษตรได้มากขึ้นเนื่องจากการกีดกันสินค้าจีนอาจเพิ่มความต้องการสินค้าไทยเช่นอาหารแช่แข็งขณะเดียวกันค่ะ สสค มีข้อเสนอเกี่ยวกับแนวทางการปรับตัวของไทยเพื่อเตรียมพร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลงของนโยบายสหรัฐที่จะเกิดขึ้นได้แก่ หนึ่ง ขยายตลาดส่งออกลดการพึ่งพาสหรัฐและจีนขยายตลาดในยุโรปตะวันออกกลางและเอเชีย สอง ส่งเสริมเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำลงทุนในพลังงานหมุนเวียนและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสะอาด สาม พัฒนาแรงงานเพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยีขั้นสูงและการผลิตอัตโนมัติ ขณะที่ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจไทยยังต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน ทั้งการชะลอตัวของจีน ส่งผลต่อห่วงโซ่อุปทานและความต้องการสินค้า ในภูมิภาคค่าเงินบาทผันผวน เพิ่มต้นทุนการนำเข้าและลดความสามารถในการแข่งขันค่ะ